สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่ อี พี ที่สามสี่เจ็ดกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจนะคะ พี่สามารถต่อสายทักไลน์ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ พี่จ๋าแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้นะคะพี่จ๋า แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋าวันนี้ก็มีพระให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะคะพี่เหรียญเลื่อนเลื่อนบารมีเขียนมาแบบนี้นะคะพี่จ๋านี่ค่ะ มาพร้อมกล่องนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญที่มาพร้อมกล่องนะคะ พี่หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมค่ะ หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะคะพี่จ๋า ได้มาแบบนี้นะคะพี่ มีหมายเลขนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหมายเลขที่หนึ่งพร้อมกล่องค่ะ หมายเลขที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะพี่จ๋าพ่อคูณปริสุทโธปีหนึ่งเก้านะคะพี่เป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าหมายเลขสองค่ะแบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สองเก่าสวยค่ะ หมายเลขสามเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่จ๋า ปิดตาหลังแบบหมายเลขสามค่ะ หลังแบบเนื้อเก่าสวยเบอร์สามค่ะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขสี่เป็นปิดตาหลังแบบเช่นกันค่ะพี่จ๋าองค์นี้ออกเนื้อกะลานะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระปิดตาหลังแบบหมายเลขสามค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สี่ไม่ใช่สามนะคะพี่แม่บ้านกราบขอโทษขออภัยค่ะหลังแบบหมายเลขสี่ค่ะหมายเลขที่ห้าเป็นพระแก้วหลวงพ่อเจียงค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อเจียงนะคะพี่เป็นพระแก้วนะคะพี่จ๋า เก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทพระแก้วหลวงพ่อเจียงเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่หกเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะคะพี่จ๋าปีหนึ่งสามค่ะพี่ เหรียญพระยาพิชัยดาบหักค่ะเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบสามเก่าสวยสภาพใช้นะคะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทพระยาพิชัยดาบหักหมายเลขหกค่ะหมายเลขเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำหมายเลขเจ็ดค่ะพศสองพันห้าร้อยสิบนะคะพี่จ๋าแบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขที่แปดเป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งค่ะ พ่อโหน่งพิมพ์ซุ้มกอเก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่ เป็นพระซุ้มกอหมายเลขแปดค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งหมายเลขแปดค่ะ หมายเลขที่เก้าค่ะพี่ เก้าเป็นเหรียญเอ่อหลวงพ่อฟักวัดบ้านโป่งนะคะพี่จ๋าสองสี่หกหนึ่งค่ะ เหรียญหลวงพ่อฟักค่ะพี่จ๋าพ่อฟักวัดบ้านโป่งค่ะ สองสี่หกหนึ่งเก่าสวยสภาพมาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขเก้าค่ะ หมายเลขที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะพี่จ๋าพ่อจาดเก่าสวยหูเชื่อมเก่าๆเลยค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อจาดค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขสิบหลวงพ่อจาดเก่าสวยค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่ามาในเลี่ยมค่ะพี่แตกลายงาเนื้อเก่าสวยค่ะ สมเด็จพร้อมเลี่ยมนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะ หมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบสองเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่านะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบสอง สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขสิบสามเป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่จ๋า องค์นี้เป็นหมายเลขสิบสามค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทนะคะพี่สิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินพร้อมการเลี่ยมพร้อมใช้งานเนื้อมาเก่าสวยค่ะเลี่ยมไว้พร้อมใช้งานนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่เก่าสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสี่แบ่งปันอยู่ที่เอ่อสามร้อยบาทค่ะสิบห้าเป็นเครื่องรางนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักค่ะพี่ถักเชือกลงรักเก่าๆเป็นเครื่องรางนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เครื่องรางหมายเลขสิบห้าค่ะ หมายเลขสิบหกเป็นพระท่ากระดานนะคะพี่จ๋าท่ากระดานเนื้อตะกั่วค่ะ พระท่ากระดานเนื้อตะกั่วสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่ท่ากระดานหมายเลขสิบหกค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดเป็นพระผงหลวงปู่สุขค่ะพี่ด้านหลังมีรอยจานค่ะ หลวงปู่สุขนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีรอยจานค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะพี่แบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ สิบแปดเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ ปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเสมาเจ้าอาวาสองค์เก่าวัดสะพานสูงนะคะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะ สิบเก้าเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะค่ะ สมเด็จขาโต๊ะนะคะพี่จ๋าหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีหมายเลขสิบเก้าค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขยี่สิบนะคะพี่จ๋าเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะค่ะ มีติดเกศานะคะพี่จ๋าพระผงรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่มีบิ่นมุมล่างนะคะพี่จ๋าปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะยันหลังชัดสวยค่ะ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะค่ะใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะพี่หมายเลขยี่สิบแบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นจอบหลวงพ่อปไหลค่ะพี่จ๋า เหรียญจอบหลวงพ่อปไหลหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ พ่อปไหลเก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขยี่สิบเอ็ดใต้ฐานมีโค้ดเลขสองจอบพ่อปไหลแบ่งปันสามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ยี่สิบสองเป็นพระปิดตาพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่เนื้อผงลงลักนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการเลี่ยมมาเก่าๆค่ะพี่ ปิดตาสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ยี่สิบสามค่ะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋ามาแบบเก่าเลยค่ะ ปิดตาเนื้อผงหมายเลขยี่สิบสามค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลขยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะยี่สิบสี่เป็นรูปหล่อพ่อเงินอีกองค์นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ยี่สิบสี่มีร่องรอยการเลี่ยมเปิดโชว์เนื้อหาหน้าหลังค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบห้าเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ปู่เอี่ยมเนื้อทองผสมค่ะด้านหลังเป็นยันห้าค่ะพี่จ๋าหล่อเก่าสวยค่ะพี่สภาพก็มาแบบนี้เลยค่ะเหรียญหล่อแบ่งปันสามร้อยบาทค่ะพี่หลวงปู่เอี่ยมหมายเลขยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อมุ้ยเนื้ออันปากก้านะคะพี่จ๋าพ่อมุ้ยค่ะพี่หลวงพ่อมุ้ยปีสองพันห้าร้อยสิบหกค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่ยี่สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อค่ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะพี่ รูปหล่อเนื้อทองผสมหลวงพ่อมุ้ยหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หมายเลขที่ยี่สิบแปดเป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่มีร่องรอยการฝังตะกรุดนะคะพี่จ๋าด้านหลังนี่ค่ะ มีตะกรุดมาใต้ฐานนะคะพี่นี่เลยค่ะ ใต้ฐานมีแปดดอกด้านบนมีหนึ่งดอกเป็นเก้านะคะพี่หมายเลขยี่สิบแปดปู่ทวดเนื้อว่านสามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพ่อแดงปีศูนย์สามค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อแดงยานวิลาสนะคะพี่เป็นปีสองพันห้าร้อยสามค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่ ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะพี่จ๋าพ่อแดงสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะ สามสิบค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยค่ะพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือเก่าสวยค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สามสี่เจ็ดไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า